โอ้พักกองแล้วนะครับ นี่ คิวแรกนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนี่ บ่ายโมง 18นะครับ ก็เรียวพอเอกแม่หน่อยน้องอิง ยังไม่ถึงคิวนะครับ ใครเนี่ยอากาศบ่ฮ้อนหลาย อากาศเย็นลมว้อยๆตอนนี้ครับ ฝากพี่น้องครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับ อยู่ โรจนะนะครับ มื้อแลง ของสาวหน่อยลำเพลินโชว์นะครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ อุ๋งอิง เอานี่บ่ อันนี้นอนได้เลย โอ้อันนั้นก็นอนได้ติ อันนี้ก็อินได้
สรุปว่าพ่อเอ็ด ยิงนายหลังเข้ามา เอา น้องชายเอาไอดอกไอแล้วค่ะ
อันไหนที่มัน
ไอผู้ใหญ่ก่อน
ช็อตไหนที่มันเป็นตาเอากันยังเอาช็อตไหนมันเป็นตาเอากันเฮาก็ถ่าย
นี่ค่ะนอนตากแดดด้วยกัน
นอนไทยกันเลยรถคลิปสิไหม
เจ้ากินอยู่ไสสูกูคือหิวข้าวแล้ว
นี่เด้แม่
มาคือแท้
มันเที่ยงแล้วเด้เที่ยงแล้วเด้เดียวนี่เอาผู้ใดสิมาย่างซ้อนกันมาทำไม
เป็นยังไงดาระ เนี่ย
โอ้หากินง่ายพูดช่องนี้แหม่
เอ สนอผู้ใดย่างสากกันเลยเขาซีนเบิดมันด้วย เด้
ผู้จัดการส่วนตัวแม่อินฟูเนาะ
มา มาย่างมาย่างซ้อนกัน
แยบแยบเตี่ย
กินน้ำก่อนผู้ล่ะ ผู้ดูแลเรียกแล้ว
เมื่อเช้านี่เพิ่นย่างกับอสมจิเมื่อเช้านี่
ผู้เศร้าเนี่ย
ครับ
ซุปอสมอตัว
ครับ เพิ่นบอกคือไทยเชภูมิแท้ ซุปอสมตัว ถ้าเป็นทั้งนี้ที่ต้องเป็นอสมเด้
อืม
อันนี้ว่าอสม
อันนี้คืออะไร
อ๋อบ้านเฮาว่าอสม
เออบ้านพี่หมอนก็ว่าอสม
อสม อสมอ
หมูกินไม่ได้มีแต่ไก่มีไก่
ส ต้องวางเด้อสม
อสม
ถ้าไม่มีก็ไปซื้อใหม่
อืม
แม่อสม
อ่า
แม่อสมพี่มอสเว้าได้หลายสำเนียงเพราะว่าเป็นสำเนียงกะเทย
อืม ใช่เดียน
ไปอยู่ไสก็เว้าคือเขาไปเบิด
อืมตามนั้นไปที
เข้าเมืองตาหลิ่วเราตาบอด
ต้อง ตาบอด
มีแต่หมูอย่างเดียวแล้วมันกินไม่ได้แล้วไปสั่งไก่มาเลย เอาไก่ค่ะ กะเพราไก่ก็ได้
คนนั้นเขา
หรือว่าแกง
ย่าไม่กินสัตว์ใหญ่นะครับหมูก็ไม่กิน
นี่หมูจะกินก่อนพอ อันนี้ไก่เดี๋ยว
กินจะเคลียร์ดิ
แมน
สั่งไก่มาด่วนเลยจ้า
ได้แค่ไก่กับปลานะจ๊ะ
ไก่กับปลา
โอ้ย ต่อไปแต่ว่าตอนนี้พัก
แกง
ทานข้าวก่อน
กะเพราไก่กับอันนั้น แกงเขียวหวานไก่ก็ได้ กะเพราไก่แกงเขียวหวานไก่ เซเว่นนี่แหละไป สั่งมาด่วนเลยจ้ะ เที่ยงเที่ยงแล้วมันบอก
โอ้สั่งมานานหอดเด้
เฮ้ยเข้าไปซื้อเอารถสิ
ไปซื้อเอารถ
ต้องไปซื้อเอาโลด
ไปซื้อเอารถกับไปซื้อตัวผู้ใดจะไปซื้อให้ใครได้
ครับ เดี๋ยวสาวๆจะไปเอง
ไปใส่ไป
พี่โต้งเล่นไปเซเว่นซื้อให้ยา
ฝากด้วยนะครับ หอบฝัน มาหลังห้าน
แล่นไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไปเซเว่นโอเค
เออ เอา
หอบฝันอีหลี
แกงเขียวหวานอย่างหนึ่งแล้วก็
ฮะ
หอบฝันอีหลี
กะเพราไก่นะ
ฝันว่างใดเมื่อกี้เนี่ย ฝันบ่ เอามื้อนี้วันหยังเหรอ
เอากินน้ำเนี่ย
วันอาจ้ะ
โอ้ มื้ออื่นที่ไหนจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
วันอา
ยามเราได้ค่อย ไปเที่ยวต่างประเทศ
ไปเที่ยวไหน
ประเทศลาว มื้ออื่นวันจันทร์ หวยออกยามแลง
จะได้ตัวใดเนาะ
โอ้ยหลายตัวโพด
เอาทุกคนรับประทานข้าวเลยจ้า
อากาศที่พออยู่อยู่เนาะ แต่ว่าตอนท้ายซีรีส์เนี่ยบ่ไหวฮ้อนหลาย
พักเบรกพักเบรกก่อนมาทานข้าวก่อนค่ะลูก
ย่าสั่งคำสั่งด่วนจากย่าสุภาพ
พักเบรกพักเบรก
ดาราใครอ้อดาราหอบฝันด้วยเนี่ย
น้องใหม่มันกับมีอันนี้อยู่ตัวมีไก่ตัวมีอันหมูอยู่ลูก มีหมูอยู่เอา
อ๋อ
มันแต่ว่าใส่มาใหม่นะครับผมเป็นเก่านะ
ไม่เอา ที่
<laughs> บ่เป็นเขา
เอามากินรถมันจะได้เป็นซิปถึง
มันสียางว่าไดนี่แหละครับ
แต่ข่อยก็ยังปวดหัวเข่าอยู่
มันมีอย่างเดียว
อ้าวทำไมสั่งใครเป็นคนสั่งทำไมไม่สั่งอย่างเดียว ทำไมไม่สั่งสองอย่าง
พี่แป๋วทำ
เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้สร้างจ้ะทำมาจากบ้าน
ฮะ ไปบ่ ดอนกอยบ่
น้ำเราอยู่ไหน
โอ้ไม่ได้ซื้อ
ต้องถามปาอำนาจเจ้าต้องหาปลาดู
ต้องไปสั่งอันนั้นมา
โทรหาปาอำนาจค่อยจะรู้จัก
พี่โต้ง ทักบอกพี่ไบเออร์เอาข้าวไข่เจียวมาเผื่อพี่เขาหน่อย
ไม่ให้กินไข่หมอลำไม่ให้กินไข่นะ
ฮะ
เอากะเพราไก่ไข่ดาวก็พอ
ไก่กินไก่ไม่ได้ค่ะพี่เขาเป็นเกาค่ะ
โอ้ไก่ก็ เป็นเก้า
ไก่ก็เป็นเก้าเถอะ
เป็นเก้าเป็น10เอาอีหยังเอาบัดนี้ เอาอีหยังลูก
วันเราไม่กินไข่ต้นกะเพราไก่ไข่ดาวก็พอเถอะ อีหยังน่ะ
ก็สั่งมาพร้อม
เอาคืองามแท้
เอากะเพราหมูก็ได้ลูก
แต่ว่าผมสั่งไปนะครับผมสั่งเขาไข่เจียวไปแล้วนะ
ดูดไปน้ คือกัน
สั่งไปแล้ว
พี่แอนไปถามพี่แอนว่ามีน้ำไหม
เหมือนกันไข่หมอลำไม่กินไข่
กำลังบอกหนูนี่แหละ
อ๋อได้ครับแต่
ใช่ใช่
กะเพราก็ได้ครับ
เอากะเพรา
ก็ยังว่าต้องแต่งหน้าเลย
แต่ว่าของย่าน่ะเป็นกะเพราไก่กับ ไก่เขียวหวาน สองอย่าง
พี่ไบเออร์ไปแล้วทักบอกพี่ไบเออร์ก็ได้ว่าเอากะเพราหมู จ้ะสักสอง กล่อง
ไข่เจียวเอาไหม
ไม่ค่ะย่าบอกว่า
วันละ 14 ชั่วโมงนะครับ อยู่ประมาณ4-5 มื้อแหละพี่น้องอยู่แนวนี้แหละ
เราพร้อมจะแล่ไปด้วยกัน
มืออื่นหมอนเหมือนต้องเขาแล้วสาดเฟีย
แต่ว่าบ่เป็นตอนแหล่ดอก
ปี
นี่อันนี้เขาต้องเอาไว้น้ำซุมือ
อันนี้มันอยู่หม่องดีแล้วลอง ถ้าไปไทยอยู่ในบ้านคน ต้องมีหลายหม่องอยู่ อุ๋งอิ๋งบ้านไงตอนเนี้ยเดี๋ยวจักหน่อยก็ไง <laughs>
กินบ่
บ่ฝันอีหลีติ
กินบ่
กินก่อนเลยกลัวเขาอ้วง เขากลัวอ้วง
กินบักตะกบ
มันมีหมากอยู่หรือ
ขึ้นถ้าแบบยิง
หน่วยอ่อนๆอยู่เพียเต็มอยู่เพีย
ลาปิ้นได้อยู่แล้วปะ
ไว้
เขามาถ่ายซีรีส์มีหน่วยเนาะ
เอามันมียามมีบ่มีติ
แม่นแล้วเนาะ
ศิลปินกินข้าวกันเด้อ เรียกหิวข้าว
มี
ศิลปินเลี้ยงหมู
มีสำหรับทุกคนเลยด้วยค่ะ
แต่ว่าข้าวหลายหลายกินบ่เบิดดอกเบิด เต็มปูรูอยู่ ได้ค่ะ เอาเก้าอี้น้อยมานั่งค่ะเด็กน้อยอ่ะ
ตอนนี้ผู้ใดอยาก ได้บัตรแข็งทักหาพ่อเอกตอนนี้มี สองเวทีแล้วตอนนี้
สองเวทีเลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะ
ลงโตแล้วตอนนี้ได้หนังแล้ว
ปะทะเอียงก่อน
ปะทะ อะไรอย่างอ่ะจำปาทอง
จำปาทอง นะครับ ระบบเสียงนี่โอ้ยเอาหูอื้อไปเลยทีเดียวมันบ่
ระบบเสียงนี่ สุดยอดเลย
ครับ
ประเภทว่าวัยรุ่นนี่ มาแต่เว้นเว้น
ครับ
ช่วงเว้นเนี่ยคือสิบรรเลงแต่เว้นเลย
มีสองอย่างแต่กับบัตร120คือเก่า
รอยเศร้าคือเก่าคุ้มค่า
ครับ
ได้เบิ่งทั้งหนังทั้งหมอลำ
ได้ลุ้นรางวัลอีก10,000 บาท
หนังสายแค่ไทยอ่อเรื่องเดียวนอกนั้นก็จะเป็น
เปิดเพลง
เปิดเพลงดีเจ
ครับ
ระบบแสงสีเสียงโชว์ระบบเครื่องเสียง
อืม
ให้พี่น้องเลยม่วน
แล้วก็ ส่งต่อหันมาล้ำบ่เนี่ย
หลังจากนั้นก็ส่งต่อเขาทั้ง เวทีหมอลำเลย
อืม
ว่ามันเทศกาล เครื่องเสียงได้นี่ค่ะ
แมนแมนแมนงานโชว์เสียงสีเสียงเลยเลยเนี่ย
สุดยอด
งานโชว์เลย
ครับ
รอบนี้
30 ธันวา
10 ธันวาเพราะว่า
มาเข้าดาวนำกันเนาะพี่น้อง
บัตร120ได้เบิ่งทั้งหนังทั้งหมอลำ
งาน งานกฐินที่ผ่านมาพี่ออฟไม่อยู่พระเอกก็เลยจ้างอีก
แล้วก็เป็นเวทีลำเพลินโชว์
พระเอกก็เลยจ้างใหม่เพื่อ
รอบ
อ่า
ที่จะให้พี่ออฟมา
อ่า
นี้ใส่เวทีของเขาหน่อยเลยครับรอบที่แล้วลำเพลินโชว์
อ่า
แล้วก็พระเอกออฟก็มานำ
วันนี้เต็มระบบ
รอบที่แล้วพระเอกออฟบ่ได้มา
อ้าวก็พี่ออฟไม่ได้มาแต่ก็เจอพี่เอกไงงานก่อนอ่ะ
เจอพระเอกเอก
เออ <laughs> เห็นพอใจเลย
รอบนั้นก็เลย
ฮะ พระเอกเอกเนาะ
ขึ้นแค่พระเอกออฟไปว่าหัน
เออ
รอบว่าหันนะรอบนี้ก็
เออ
บ่ได้ขึ้นดอกพระเอกออฟมาแล้ว
เออ
ผ่อนลำเพิ่นพร้อมแล้ว
อีฟ้าไปติดหน้าห้านหนัง
นะเต้นนาหนัง
เดี๋ยว
เออ
ฝากพี่น้องครับ
แม่ฮักเตรียมมาไล่ไปเป็นแสนเนาะ
แบบนี้โอกาสแบบนี้หายากครับแบบ
ครับ
คุ้มค่าน้ำ120 บาทได้เบิ่งสองอย่าง
ครับ ครับ
ได้ลุ้นรางวัลนำเด้120
เอา
บาท
ฝากพี่น้องทักไปที่พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจ
ดีบ่ดีอาจสิได้เงินหมื่นพร้อมนะ
ครับ
ครับเปล่าครับ
ได้เบิ่งหมอลำพร้อมได้เงินหมื่นพร้อมติ
มีแค่ บัตรนี่คือล่วงหน้า คือลุ้นรางวัลเฉพาะบัตรล่วงหน้าครับมี 2,000 ใบเบิดแล้วก็คือสิเบิดเลยนะ
ครับ ครับ
จองได้เลยครับ
ครับเอา
มาก่อนได้ก่อนจ้ะ
บัตรมากอะส่งเลยแต่ว่าตอนนี้จองได้แต่ว่าบ่ทันได้ส่ง
โอ้ย ครับ
สั่งทำบัตร
ประมาณสิ้นเดือนเนาะ
ส่งประมาณ
วันที่ 10
คันบ่วันที่
1 2
ต้นเดือนก็ ไปปลายเดือนมากก็ส่งได้แต่ว่าอย่าง
ครับ
คร่าวๆก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่1 ธันวาถึงวันที่20
ครับ
ถ้ามาเร็วก็อาจจะส่งก่อนนั้น
ครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ
จองได้เลยครับ